สวัสดีค่ะ มาเจอย่าในที่คาดผมอีกอีกผืนหนึ่งนะคะ ผืนนี้จะเป็น ลายสับปะรดนะคะ ลายสับปะรด เป็นสับปะรดเล็กนะคะลูก เป็นสับปะรดเล็ก ทีนี้มาดูความกว้างความยาวของผืนเมื่อสำเร็จแล้วนะคะ มาดูความรอบศีรษะนะคะ ก็เป็น นะคะห้าสิบแปด ทีนี้มาดูความกว้าง ไอ้ที่หลังใบหูลงมาหรือว่ามาตามแนวใบหูนั่นนะคะ สี่สิบค่ะนะคะ สี่สิบทั้งสองฝั่ง แล้วสรุปสรุปผืนนี้ย่าจะไม่ใส่ตีนตุ๊กแกความยาว ยี่สิบสอง เซน เป็นลายสับปะรดเล็กแล้วแล้วย่าก็เก็บลายด้วยด้วยสับปะรดนี่นะคะ เก็บลายอย่างนี้ให้เป็นโค้งอย่างนี้นะคะ ตัวตัวตัวทางนี้ไม่ได้เก็บก็เป็นลายสับปะรดแล้วก็เก็บแค่ x x x ตลอด ดูวิธีทำกันเลยค่ะ นี่คือลายนะคะ นี่คือลาย ย่าเอามาจากโซเชียลนะคะนะคะ จะขึ้นต้นตรงนี้ค่ะ ทำห่วง ทำปมมาค่ะทำปมนะ พอทำปมเสร็จแล้วก็ขึ้นต้นด้วยโซ่หกย่าจะใช้ไหมเบอร์สี่ไหมเบอร์ยี่สิบเนี่ยย่าจะใช้ หนึ่งจุดสาม นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พอหกแล้วก็ พอหนึ่งคอลงมาในโซ่แรกเลยนะคะ ไม่ใช่ลงบนห่วงนะคะ ลงบนโซ่หนึ่งนะ มันก็จะเป็น ตัว วี นะ หนึ่ง สอง สาม โซ่สามแล้วเราก็พลิก นะคะ พลิกมาอย่างนี้ แล้วลงในนี้ ลงในนี้อีกหกหลัก พอหนึ่งคออีกหกหลักนะคะ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก รวมทั้งเมื่อกี้รวมทั้งโซ่สามก็เป็นเจ็ด แถวต่อไปแล้วก็ขึ้นต้นด้วยโซ่หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พลิกงานค่ะ เจ็ดหลักให้ x ลงให้เหลือให้เหลือห้า หัวท้ายไม่เอานะคะ หัวท้ายไม่เอา สอง นี่แถวที่สองนะคะ สาม สี่ คอทอค่ะ ห้า ก็จะเหลือตรงนี้นะคะ พออย่างนี้ปั๊บก็โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็พอหนึ่งคอลงใน ลงในหลักนี้นะคะ ลงริมเลยค่ะ ลงริมเลยเนี่ยนะคะ ก็จะได้สองฝั่งเท่ากัน ตรงนี้ก็โซ่หก ตรงนี้ก็แทนด้วยโซ่หก แล้วก็ขึ้นด้วยโซ่หกอีกหก พลิกงานค่ะ พอพลิกงานก็ทำตัว V นะคะ แถวต่อไปทำตัว V บน นี้เลยนะคะ บนหลักแรกนี้เลย V พอทำตัว V แล้วก็โซ่หนึ่งสองสามแล้วก็มา x ลงจากห้าให้เหลือสาม สาม x สาม หัวท้ายไม่ลงนะคะ แล้วก็โซ่สาม หนึ่งสองสาม นับไปหนึ่งสองสามลงโซ่ที่หัวมุมเลยนะคะ โซ่ที่สี่ พอหนึ่งคอ แล้วก็ตรงนี้เป็นตัว V แล้วก็เป็น V V สองฝั่งก็โซ่สามแล้วก็ลงที่เดิม อ้าว จะให้เห็นลักษณะตรงนี้เดี๋ยวจะกระจายให้ดู ตรงนี้ก็เป็น เป็น V นะคะ แล้วก็โซ่สาม สาม x โซ่สาม แล้วก็ V หนึ่ง โซ่สอง โซ่สาม พอโซ่สามแล้วก็ลงตรงเนี้ยแบบนี้ลงเจ็ด เจ็ดหลักนะคะ พอหนึ่งคอเจ็ดหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ทีนี้ตรง x มันจะเหลือหนึ่ง ถ้าเราจะโซ่สามมันจะตึงเกินไป ตรงนี้ก็เป็นโซ่สี่ เปลี่ยนแปลงนิดนึงเป็นโซ่สี่ แล้วก็มา x ในหลักกลาง แล้วก็โซ่สี่ไป ซ้ายขวาถักเหมือนกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ลงตรงนี้ตัว V สุดท้ายนี้อีกเจ็ดหลัก อ่า พอจบตรงนี้เจ็ดหลักแล้วนะคะ จะขึ้นแถวต่อไป ก็ต้องขึ้นโซ่หก พลิกงานค่ะ พอขึ้นโซ่หก ตรงนี้พอเจอเจ็ดหลักต้อง x ใช่ไหมคะ ก็ต้อง x x ให้เหลือห้า หัวท้ายไม่เอานะคะ x หรือคอหรือคอทอ ห้า ตรงนี้อย่าลืมนะ โซ่หกนะคะ ตรงนี้มันขยายแล้ว เราจะเอาโซ่สี่มันจะยิ่งขยายใหญ่ แล้วก็เลยเอาแค่โซ่หนึ่ง สอง สาม โซ่สาม แล้วก็พอสองคอ พันหัวเข็มสองครั้งลงในใน x เนี่ยนะคะ ปลดหนึ่ง ปลดสอง ปลดสาม แล้วก็โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม สาม แล้วก็ลงตรงนี้ ห้า x หัวท้ายไม่ลง ห้า ไม่ใช่หลักสุดท้ายนะคะ หลักสุดท้ายคือโซ่สามนะคะ พอได้อย่างนี้ปั๊บก็ต้องฝั่งนี้มีมีโซ่สาม แล้วก็พอหนึ่งคอแล้วนะคะ ก็คือโซ่หกนั่นเองก็ต้องเป็นโซ่หนึ่ง โซ่สอง โซ่สาม แล้วก็พอหนึ่งคอ พอโซ่หกปั๊บ เราก็มาทำตัว V นะคะ ตัว V ตรงนี้ ต้องเป็นโซ่สาม แถวนี้โซ่สามหมดเลย หนึ่ง สอง สาม จากห้าก็ต้องเหลือ สาม เอ็กซ์ สาม ตรงนี้ก็ต้องเป็น หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ทำตัว V นะคะ ทำตัว V บนพอสองคอ เว้นด้วยโซ่สาม ตัวนี้จำไว้เลยว่าแถวนี้โซ่สามหมดเลย ห้า ห้า เอ็กซ์ ก็จะเหลือ สาม เอ็กซ์ นี่ก็ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ลงตัว V ค่ะ นะคะ ลงตัว V สุดท้าย หนึ่ง สอง สาม เราจะทำลายสับปะรดเราไม่ต้องไปหก เราก็ตรงนี้เลยค่ะ พอหนึ่งคอหก เจ็ดหลักทั้งโซ่อ่ะพอได้เจ็ดหลักแล้วใช่ไหมคะก็เหมือนกับตรงนี้พอได้เจ็ดหลักแล้ว เราจะมาลงลงตรงนี้ลง ก็ต้องเป็นโซ่สี่หนึ่งสองสามสี่ แล้วก็ลง x หนึ่งตัวเท่านั้นบนนะคะหัวท้ายไม่ลง แล้วก็ หนึ่งสองสามสี่ มาตรงนี้ก็ลงเจ็ดหลัก เจ็ดหลักในตัว V นะคะ มาดูต่อนะคะ เห็นไหมคะเราจะได้สับปะรดแล้วเนี่ยสับปะรด สับปะรดหัวเล็กๆนะคะหัวเล็กๆไม่กี่แถวเนี่ยค่ะเนี่ยสับปะรดหัวเล็กๆนะคะ ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะนะคะก็จะมี ก็จะพอโซ่หกโซ่หกแล้วก็พลิกงานกลับ พอพลิกงานกลับแล้วก็จะเป็น จากเจ็ด เจ็ดหลักก็จะเหลือ ห้าเอ็กซ์ นะคะ ห้าเอ็กซ์ หัวท้ายไม่ลงแล้วตรงนี้ก็จะเป็นโซ่สามโซ่สามแล้วก็นี่ก็เป็นขายาวพอสองคอ ลงบน x นี้แล้วก็โซ่สามแล้วก็ตรงนี้ก็เหลือ ห้าเอ็กซ์ โซ่สามพอสองคอ นะคะมันจะมีพอสองคอระหว่างจะขึ้นจะขึ้น จะขึ้นขาสับปะรดใหม่เนี่ยนะคะจะขึ้นขาสับปะรดใหม่ตรงนี้จะเป็นพอสองคอ แล้วก็โซ่สามแล้วก็ลง ห้าเอ็กซ์ เว้นหัวท้ายโซ่สามพอสองคอ อ่าแล้วก็โซ่สามลง ห้าเอ็กซ์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็โซ่สามแล้วก็ลง นะคะพอหนึ่งคอเอาไว้ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะขยายไปเรื่อยๆ ทีนี้พอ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 จากตรงนี้ไปแล้วนะคะให้ทุกคนไปถัก ถักขึ้นไปนะคะถักขึ้นไป แล้วก็วัดดูว่ารอบศีรษะเราบางคนอาจจะศีรษะเล็กนะคะ ก็วัดดูซิว่าเอาเอาแค่ไหนสมมติบางคนเอาแค่เนี้ยสี่สิบเจ็ดนะคะสี่สิบเจ็ดพอละ ก็ไม่ก็ไม่ต้องนะคะไม่ต้องไปต่อพวกนี้ก็เอาแค่นี้แล้วก็ไปเก็บ เก็บแถวริมนะคะก็ขึ้นขึ้นด้วยเจ็ดหลักเอาไว้แล้วก็ x x x ไปทุกหลักนะคะไปทุกหลักเลยนี่นะคะคือลายริมริมด้านข้างสามเหลี่ยมนะคะ ด้านข้างใบหู ลงเก้าหลัก นะคะลงเก้าหลักแล้วก็โซ่สี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกแล้วนะคะอีกสามหลักค่ะพอหนึ่งคอแต่ดึงขาให้ยาวหน่อย เก้า เก้าแล้วก็ x ลงไปเลยค่ะทาบเข็มลงไปเลยค่ะไม่ต้องสนใจ x อย่างนี้นะคะแล้วก็โซ่สี่ หนึ่ง สองสามสี่ สี่แล้วก็มาทาบเข็มลงมา x ตรงนี้ เก้าให้ยาวพอหนึ่งคอให้ยาวอีกเก้าหลัก ลงใน พอได้เก้าหลักแล้วนะคะนี่ได้เก้าหลักครบแล้วนะคะก็ต้อง x ตรงนี้เลยค่ะ นะคะ x x แล้วก็โซ่สี่ หนึ่งสองสาม สี่แล้วก็ x อีกครั้งหนึ่งค่ะ ก่อนที่จะไปสุดท้ายโซ่สี่อีกครั้งหนึ่งค่ะ สองสามสี่ ดึงผ่านค่ะ ได้ทั้งหมด เก้าพัดนะคะ เก้านะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแล้วก็ตรงนี้ก็ปลาย อันนี้ลงเก้าหลักแต่ตรงนี้ลงแค่เจ็ดหลักเหมือนเวลาขึ้นต้นนะคะลงแค่เจ็ดทีนี้ก็มานับฝั่งนี้นะคะเมื่อกี้ฝั่งฝั่งนี้ได้เก้าแล้วนะคะ ก็หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ก็จะได้ลักษณะคล้ายกันแต่ว่าอย่างนี้ไม่สวยเดี๋ยวย่าจะต้องเก็บนะคะ ส่วนด้านด้านที่อยู่คาดคาดอยู่บนเหนือศีรษะนี้นะคะ ย่าก็จะเก็บริมธรรมดาค่ะ x ทุกหลักค่ะในโซ่ก็ สาม เอ็กซ์ แล้วบนนี้ก็ หก เอ็กซ์ นะคะเพราะมันมีเจ็ดก็เราก็ได้แค่หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วตรงโซ่ก็ได้ สาม เอ็กซ์ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ก็ หนึ่ง เอ็กซ์ ค่ะ แล้วโซ่ก็อีกสาม หนึ่ง สอง สาม แล้วบนหลักก็หกทำไปเรื่อยๆจน จนมาสุดตรงนี้นะคะจนมาสุดริมนี้ก็จะเป็นอันเสร็จในการทำผ้าคาดผมอันนี้ การเก็บริมผ้าคาดผมผืนสีแดง นะคะก็จะเสร็จแล้วนะคะเหลืออีกหนึ่ง เอ็กซ์ หรือควักธรรมดานะคะ สอง สามสุดท้ายนี่เลยค่ะ สุดท้ายลงลงในโซ่เลยนะคะ แล้วก็ ล็อกได้เลยค่ะ ก็ขอส่งท้ายคลิปให้ทุกคนที่มาชมคลิปย่าหากคลิปย่ามีประโยชน์ในการทำผ้าคาดผมเนี่ยทำวันหนึ่งก็เสร็จนะคะทำวันหนึ่งก็เสร็จเนี่ยได้ผ้าคาดผม สวยๆเวลานั้นก็นะไปไหนก็ไม่ผมก็ไม่รุงรังนะคะเก็บมันไว้นะคะคาดมันไว้ แล้วก็อาจจะเป็นเสื้อถักสีนี้ผ้าคาดผมสีนี้ของย่าจะทำเป็นเซตของย่านะคะหลายก็หลายเซตแล้วนะคะของย่าทำใส่เองก็ใครอยากตามนะคะก็มาดูที่คลิปย่า แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ย่าด้วย เพราะว่าบางคนน่ะถ้าไม่ไม่ได้ไม่ได้แชร์ไปให้เขาเขาอาจจะไม่ไม่เห็นช่องย่า แล้วเขาก็อาจจะบอกอุ้ยของง่ายๆอย่างนี้ทำไมถึงไม่ได้ส่งมาให้สักทีไม่ได้ส่งมาย่าไม่ทำอะไรยาก แล้วย่าคิดว่าย่าอธิบายละเอียดรอบคอบ เพราะฉะนั้นใครทำตามได้ก็ไปทำตามแล้วมีผ้าคาดผมสวยๆใช้นะคะ แล้วถ้าอยากทำเสื้อเป็นก็ไปดูในคลิปย่าย่าสอนวิทยาทานในการมาทำช่องของย่านะคะ ไม่ได้ประสงค์เพื่อรายได้อะไรนะคะ สำหรับคนที่ถักเองถักเองใส่ได้ แต่ถ้าใครที่ ถักไม่ได้อยากออเดอร์ย่าก็ ย่ามีไลน์ไว้ให้เลยนะคะ ติดต่อเข้ามาทางไลน์มาพูดคุยกัน อยากจะได้อะไรจะได้ผ้าคาดผมได้เสื้อได้อะไรก็ว่ามานะคะ สุดท้ายท้ายคลิปก็ขอให้ทุกคน มีความสุขสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนการงานก็ให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่ใครหน้าที่มันราบรื่นไร้อุปสรรคใดๆทั้งสิ้น สวัสดีค่ะ